สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า I ฮะ เกมนี้เนี่ยเป็นเกมกระสือนะฮะ เกมแนวสยองขวัญนั่นเอง เป็นคลิปแรกที่ผมจะมาเล่นนะฮะ มา เราก็จะมาดู จะเป็นยังไงว่าจะเป็นยังไงกัน เมื่อกระสือของเรากลายเป็นน้องหมา เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลย ไป เราจะได้แมปอะไรนะ โฆษณาดูไว้ก่อน เพื่อความปลอดภัยทางสมองของคุณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ต้องไปด่านไหนสักด่านหนึ่งละมั้งคฤหาสน์ว่ะ เอาละครับท่านผู้ชม ดูซิว่าคุณจะได้เสียงหมาหรือเปล่า เอาละครับท่านผู้ชม เราจะไม่ตัดต่อคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ผมจะไม่ตัดต่อ เปิดดวงตา
ห้อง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 
เฮ้ยหมาเห่าท่านผู้ชมหมาเห่าโอเคครับ ตอนนี้
ห้อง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 
เฮ้ยกระสือมันเห่าอ่ะ มันกำลังจะขึ้นมานะผู้ชมกระสือมันเห่ากระสือมันเห่า
ห้อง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 
โบ
ห้อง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 
เป็นยังไงนะ มันจะเป็นยังไงกัน ท่านผู้ชมอยากเห็นหน้าหมาหรือยังครับ คอมเมนต์ บอกผมได้ครับโดยการไม่ทำอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูหน้าหมา จนกว่าผมจะเก็บไอ้ถุงนี้ครบหกอันนะ มีไหม มีไหม ดูก่อน
ห้อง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 
เหมือนมันจะเห่าอยู่บน มันจะเห่าอยู่ที่ชั้นสองนะ มีเจอเรื่อย เลขหนึ่ง เลขหนึ่ง ถุงเงิน หมามันจะเห่าอีกหรือเปล่าเนี่ยเก็บดวงตาก่อน นี่หมุนหมุนโลกเลย
ห้อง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 
เหมือนว่ามันจะเห่าอยู่ที่ชั้นสองนะ ผู้ชมคะมันกำลังเห่าอยู่ที่ชั้นสอง ตอนนี้มีทั้งหมด
ห้อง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 ห้อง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 
มาแล้วท่านผู้ชมหน้าหมา
ห้อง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  ห้อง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  ห้องห้อง
ไปแล้ว มันน่ากลัวจริงๆ มันเสียวนะท่านผู้ชม คุณได้เงินสิบสองบาท เต้นเต้นเต้น มาดูฉาก jump scare กันดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ฟึบฟึบ ฉาก jump scare เดี๋ยวเราจะมาดูฉาก jump scare กันนะครับ ไปดูฉาก jump scare เอาละครับ ไปดูฉาก jump scare กันเลยดีกว่า เตรียมใจไว้ให้ดี เตรียมใจไว้ให้ดีเลยนะครับ เกมนี้ ต่อ คุณอยู่ที่ฉาก jump scare เป็นที่เรียบร้อย และนี่คือฉาก jump scare
ห้อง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 
เอาละครับ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับเกมอายหมาน้อยน่ารัก เฮ้ยเมื่อกี้กูตกใจเลยนะ แล้วมันมันช้ามากจนผมแบบโฮงโฮงโฮงอย่างเงี้ย แล้วผมว่ามันไม่ยอม jump scare เร็วๆอ่ะ มันช้าท่านผู้ชม โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ อยากให้ผมเล่นโหมดชาลีก็บอกได้นะครับ บ๊ายบายครับ